สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ Vios ศูนย์แปดถึงสองพันสิบสองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen สองนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เข้ามาเช็คระบบแอร์นะครับ แอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ นี่เราก็ตรวจเช็คแล้วนะครับ กำลังอัดคอมก็ดีนะครับ การระบายความร้อนก็ยังดีอยู่นะครับ แต่แอร์เย็นไม่ฉ่ำ เราก็เลยทำการสตาร์ทเครื่องตรวจเช็คนะครับ จับอุณหภูมิดูนะครับ อันนี้ก็ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ แต่ว่าอุณหภูมิ ได้ค่าที่ไม่ดีนะครับ ก็คือได้สิบประมาณสิบห้า สิบสี่ สิบห้าองศา ก็คือเย็นเย็นไม่ฉ่ำนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ เปิดแอร์เบอร์สองนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ max สุดเลยนะครับ ก็ยังได้แค่สิบ สิบสี่ สิบห้าองศา นี่นะครับ สิบสี่ สิบห้าองศา แอร์ก็ตัดต่อปกติดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการ ถอดรื้อระบบออกมาดูนะครับ ว่ามีอะไรที่ไม่ดีก็เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าอีกทีนึงนะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปรื้อก่อนนะครับ ผมก็ได้ทำการรื้อออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็คให้ทั้งหมดดูนะครับ แผงหม้อน้ำสกปรกมากเลย ตันเลยนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ที่เราถอดออกมานะครับ นี่ นี่นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอยล์เย็นนะครับ โอ้โห เละมาก ตัวนี้ ดูนะครับ เมือกเต็มไปหมด อันนี้ สภาพ ไม่น่าใช้งานต่อนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผง แผงคอยล์ร้อนนะครับ ไส้กรอง พวกนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดเปลี่ยนไส้กรองให้ แล้วก็มีมอเตอร์ มอเตอร์พัดลมตัวหนึ่งนะครับ ใช้มานานแล้วก็เลย แนะนำลูกค้าเปลี่ยนไปเลยนะครับ ช่วงนี้ นี่จะเป็นใบ นี้ มอเตอร์ blower นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อะไหล่ที่ลูกค้า เอ้ย ที่ผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ลูกค้าจะใช้เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ จะมีคอยล์เย็นนะครับ เป็นของ Denso นะครับ แล้วก็วาล์ว มอเตอร์ น้ำมันคอมนะครับ เราเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้ด้วย นะครับ ตัวนี้ กรองแอร์ก็จะเป็นของโอต้าเลยนะครับ O-ring ไส้กรองระบบแอร์เราใช้เป็นของไอ Denso หมดเลยนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นเซตนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วประกอบ แล้วจะทดสอบความเย็นกันอีกทีนึงครับ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลย แผง โอ้โห ขาวจั๊วะนะครับ เรามาดู pressure ก่อนนะครับ ก็อยู่ กำลังอัดคอมดีนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนปกตินะครับ ดีเลยนะครับ พวกท่อนะครับ ท่อน้ำยาผมถอดมาล้างให้ใหม่หมดเลยนะครับ ครับ แล้วก็นี่นะครับ น้ำยาเต็มปกติ โอเค เรามาดูความเย็นนะครับ ความเย็นก็ ลดลงมา จาก สิบห้า องศานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด เจ็ด องศากว่าๆนะครับ ก็เราก็จะปรับ ลมแรง เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ ไอ้เบอร์ เบอร์ลมนะครับ แล้วอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ เบอร์สองแล้วก็สุดเลย นะครับ นี่ นี่ครับ หนาวแน่นอนครับ ถ้าลดลงมาระดับนี้ นี่ครับ ก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งสตาร์ทไม่นาน โอเคนะครับ ก็สำหรับ Vios Gen สอง นะครับ ปี ศูนย์ แปด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าใครมีปัญหาแอร์ไม่เย็น เย็นไม่ฉ่ำ เย็นน้อย เย็นสู้แดดไม่ไหวนะครับ ก็โทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับ ก็ร้านอยู่ ปากซอยลาดพร้าววังหิน ห้าสิบหก นะครับ ร้านเชิดชัยเซอร์วิสนะครับ อ่า เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะครับ ช่างเอนะครับ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เออ ลืม อันนี้จะเป็นอะไหล่เก่านะครับ ที่เปลี่ยนนิดนึงนะครับ นิดนึง โอเค นี่นะครับ อะไหล่เก่าให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเราเปลี่ยนจริงๆนะครับ มันเสียหายจริงๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ